รับลีเมอร์ red panda นะครับรวมไปถึงฮิปโปโปเตมัสแคระนะนากเล็กเล็บสั้นด้วยนะครับอยู่ที่ส่วนแสดง
แมวน้ำเหรอ
Wildlife Wonderland ครับและส่วนแสดงข้างเคียงครับผมออสเตรเลียโซนนะครับเป็นที่อยู่ของจิงโจ้วอลลาบี้เผือกนะครับนกอีมูนกคาโซวารี่นะฮะรวมไปถึงจระเข้น้ำเค็มนะแล้วก็โคอาล่านะครับก็สามารถไปชมวิถีชีวิตนะความเป็นอยู่ของเขากันได้นะที่ส่วนแสดงออสเตรเลียโซนนะครับสำหรับกิจกรรมช้างว่ายน้ำในรอบ 14:30 น.ในรอบนี้นะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพนะหรือว่าดูแลทางนักท่องเที่ยวไม่ทั่วถึงนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนะก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
อ้าวหมดรอบดูจบแล้วช้างว่ายน้ำกันเนี้ย